เกี่ยวกับประวัติของวัดนะครับ ครับผมขอเรียนเชิญครับ ซึ่งเป็นวัดไทยแห่งแรกในรัฐนิวยอร์กนะครับ ขอเชิญครับคุณหมอครับ
วัดอุษาพุทธยารามนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา is the first Thai Buddhism monastery in New York. วัดอุษาพุทธยารามนิวยอร์กเป็นวัดในสังกัดมหานิกาย สร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยแปด มีนามว่าศูนย์พุทธศาสตร์ เป็นวัดไทยและศูนย์เผยแพร่ประเพณี และวัฒนธรรมไทยแห่งแรกของนิวยอร์ก และเป็นอันดับที่สามของสหรัฐอเมริกา ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ศูนย์ได้อาราธนาท่านเจ้าพระคุณกิติวงศ์เวที จากประเทศอังกฤษมาจำพรรษาเป็นการจำพรรษาครั้งแรกของพระสงฆ์ไทยในนิวยอร์ก โดยท่านได้จำพรรษาที่วัดจีน เลขที่ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Albany Crescent West สองสามหนึ่ง Street in the Bronx ในปีนั้นพุทธศาสนิกชนได้ริเริ่มร่วมกันบริจาคปัจจัยซื้ออาคารใหม่ให้เป็นที่พักสงฆ์แบบถาวร โดยชื่อโดยซื้อที่ตั้งเลขที่ สองศูนย์แปดสี่ Anthony Avenue in the Bronx, New York หนึ่งศูนย์สี่ห้าเจ็ด ในราคา ยี่สิบเอ็ดพัน ดอลลาร์ แต่มีปัญหาเกี่ยวกับวีซ่า พระสงฆ์หลายรูปได้กลับประเทศไทยหมด ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด จึงมีการจัดพิธีถวายวัดให้แก่พระสงฆ์ไทยในวัดราชบพิตร โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ประทานนามวัดแห่งนี้ว่าวัดอุษาพุทธยาราม แปลว่าวัดที่มีความเจริญ ประดุจแสงเงินแสงทอง และทรงรับอุษาพุทธยาราม ไว้ในสังฆราชูปถัมภ์ในความดูแลของคนไทย เป็นเวลานานมากกว่าสี่ปี ไม่สามารถสร้างความเจริญดังที่พระสังฆราชคาดหวัง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระสังฆราชได้นิมนต์พระครูประหลัดจำลอง ธาราไทย ให้มาดูแลวัดอุษา ท่านก็ซ่อมแซมวัดตามสมควรและสร้างอาคารทรงไทย เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่ที่อัญเชิญมาจากประเทศไทย รวมถึงมีผู้ศรัทธาถวายอาคารที่อยู่ติดกันเลขที่ สองศูนย์แปดหก Anthony Avenue ให้เป็นอาคารของวัดอีกหนึ่งหลัง ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ท่านได้ดูแลวัดมาตลอดจนจนท่านมรณภาพจากโรคมะเร็งโรคปอดที่เมืองไทยในปี สองห้าหกสอง วัดอุษาได้ผ่านร้อนผ่านหนาวและเรื่องราวมากมายจากวัดแห่งแรกใกล้ตึกไทยคู่ฟ้ากลางชุมชนคนไทยผู้ย้ายถิ่นมาดินแดนแห่งเสรีภาพต่างได้เจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานและขยับขยายย้ายไปอยู่ที่รัฐอื่นหรือถิ่นอื่นจนเหลือน้อยลงเป็นอย่างมากการดำรงรักษาวัดแบบโดดเดี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยวกับคณะสงฆ์และสมัชชาสงฆ์ไทยทำให้วัดเป็นที่ไม่รู้จักหรือถูกลืมเลือนไปอย่างน่าเสียดายในปี สองห้าหกสี่ พระอาจารย์สุธรรมทิตธรรมโมนทีทองได้เดินจาริกข้ามทวีปอเมริกามาถึงนิวยอร์ก จึงได้รับอาราธนาจากคณะศรัทธาวัดให้มาดูแลรักษาวัดอุษาที่ชำรุดทรุดโทรมเนื่องจากขาดการดูแลซ่อมซ่อมแซมเป็นระยะยาวนาน ในปี สองห้าหกหก และปี สองห้าหกเจ็ด สมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระเมตตาธิคุณโปรดประทานผ้ากฐินเพื่อถวายแด่พระสงฆ์วัดอุษาเพื่อจะได้ร่วมใจกันกลับมากอบกู้ศรัทธารำลึกความทรงจำดีๆร่วมกันพัฒนาวัดแห่งนี้ให้มีความมั่นคงและพร้อมรองรองรับและเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่ชาวพุทธสืบไป แต่ว่าเช้าตรู่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงทำให้อาคารทั้งวัดทั้งสองเสียหายกลายเป็นเถ้าถ่านและพระและฆราวาสสูญเสียชีวิต ก็คณะกรรมการก็ได้ประชุม และ พุทธศาสนิกชนทุกท่านก็ได้ลงความเห็นว่าจะจะอยู่ที่เดิมซ่อมแซมที่เดิมหรือจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่สะดวกแก่การเดินทาง ตอนนี้จึงจะอยู่ในระยะค้นหาที่ใหม่และหาปัจจัยในการบูรณะสังขรณ์เพื่อให้วัดอุษาสถิตอยู่ในความทรงจำและเป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจของพุทธศาสนิกชนสืบไปสิ้นกาลนานขอน้อมอนุโมทนาในมหากุศลศรัทธาสามัคคีและน้ำใจอันดีงามของทุกๆท่านขอให้ท่านมีความสุขมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
ครับผมขอบคุณครับคุณหมอสมศรีครับผม ในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณสุจิตาปราลีวงศ์นะครับผม